พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง ท่านสังเกตอย่างละเอียด ค้นหา ตัวตนที่แท้จริงของท่าน สังเกตถึงความผิดปกติ ของการเกิดแก่เจ็บตาย ที่มาจากการ บังคับควบคุมสั่งการ จากกิเลสโลภโกรธหลง ซึ่งเป็นธรรมที่มาจาก ศูนย์กลาง นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา ซึ่งเป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมกิเลส ธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครูบาอาจารย์ของเรา ท่านค้นพบ สิ่งที่ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบท่านได้ค้น พบ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ที่มาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของแต่ละธรรมการค้นพบของผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ที่สามารถ พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดพัฒนาปรับปรุงธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ให้เกิดเป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ เป็นการ หยุด วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมด ให้เกิดเป็นการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีการบันทึกรวบรวม การค้นพบของผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ นำมาปฏิบัติ หยุดวิกฤต ให้เป็นโอกาสของการเกิดขึ้น ของการ รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสโลภโกรธหลง ที่มีอยู่ในตัวของ ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ดังตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ที่ยังมีอยู่ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ในจักรวาลเทวดาจักรวาล พรหมอรูปพรหม มีกิเลสโลภโกรธหลงอยู่ในร่างกาย ซึ่งเป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุแบบไม่มีวิญญาณธาตุ กิเลสทำให้การค้นพบ ของการหยุดวิกฤต หยุดการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรให้เกิดเป็นการหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส ที่อยู่ในท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้เปลี่ยนให้ บารมีสามสิบทัศ นี้ เกิดเป็นกิเลสโลภโกรธหลง การเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรลดลง เกิดการล่อลวงบิดเบือน ยั่วยวนเล่ห์เหลี่ยมของกิเลสที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้ สิ่งที่ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบท่านได้ ค้นพบ ที่มีการ รวบรวมรักษาไว้กระจัดกระจาย หลังจากที่ท่าน เข้าสู่นิพพาน ได้ห้าร้อยปี ช่วง หลังจาก ที่ผู้ตรัสรู้และเองโดยชอบเข้าสู่นิพพาน ห้าร้อยปี มาถึงณ ปัจจุบันเป็นปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหก ซึ่งกิเลส ก็ได้ทำให้เกิด เป็นปีที่เพิ่มขึ้นหกสิบปี เพื่อไม่ให้ รู้ถึง เวลาของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ไม่ให้รู้ถึง การค้นพบ การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ผู้ตรัสรู้แล้วเอง โดยชอบท่านได้ค้นพบ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่านได้สังเกตอย่างละเอียด ค้นพบการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดทุกธรรม พัฒนาปรับปรุงธรรมกิเลส ให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบสิกาจารย์ขนนกยูง ท่าน ได้นำพวกเรา ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปพร้อมๆกับท่าน การค้นพบ ของ การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรท่านได้ค้นพบ จาก กิเลส ที่ทำให้บิดเบือนล่อลวงยั่วยวน ไม่รวมเป็น ความรู้ ที่สามารถนำมาปฏิบัติ เพื่อเปลี่ยนกิเลส ให้เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆกิเลสได้ปิดบังมานาน ปิดบังมา ประมาณ สองพัน ปี การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จึงเป็น โอกาส ในการเปลี่ยนวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมดที่เกิดมาจากกิเลส ที่เกิดมาจากธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เกิดเป็นประโยชน์ ให้เกิดเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นทานศีลสมาธิ ที่เป็นปกติ ที่ทำให้เกิดการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หมายถึง เครื่องจักรพลังงานละเอียด ที่ เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เกิดขึ้นใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ จากต้นแหล่งเริ่มต้นณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นศูนย์กลางจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือ หรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นศูนย์กลางนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ของกายพระต้นธาตุต้นธรรมหรือกายพระบรมพุทธเจ้า ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นกายลักษณะมหาบุรุษ เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบมีวิญญาณธาตุ นั่งขัดสมาธิ ลืมตา ขาขวาทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย วางไว้บนหน้าตักนิ้วชี้มือขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย นั่งขัดสมาธิลืมตา เป็นร่างกายลักษณะมหาบุรุษของพระบรมพุทธเจ้าหรือพระต้นธาตุต้นธรรม นั่งบนแผ่นฌาน นั่งอยู่ในดวงธรรม แผ่นฌานดวงธรรม เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบไม่มีวิญญาณธาตุ ประกอบขึ้นด้วยธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุ ร่างกายลักษณะมหาบุรุษของกายพระต้นธาตุต้นธรรมกายพระบรมพุทธเจ้าของ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรประกอบขึ้นด้วยธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุ วิญญาณธาตุ โครงสร้างของ จักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม ประกอบ ขึ้นจากการ ดึงดูดบอกเกิดของศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดศูนย์กลางธาตุ เกิดขึ้นเป็น อู่มหาสมุทรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ณตำแหน่งตรงกลาง ของศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ของกายพระต้นธาตุต้นธรรม ซึ่งเป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรแบบมีวิญญาณธาตุ ที่นั่งขัดสมาธิลืมตา นั่งบนแผ่นฌาน นั่งในดวงธรรม ซึ่งเป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร แบบไม่มีวิญญาณธาตุ จักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม ประกอบขึ้น ด้วยธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ด้วยธาตุ ส่วนที่เป็นอู่มหาสมุทรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ตำแหน่งตรงกลางเป็นทรงกลมขนาดใหญ่ ใหญ่กว่าจักรวาล มนุษย์ใหญ่กว่าจักรวาลเทวดาใหญ่จักรวาลใหญ่กว่าจักรวาลพรหมใหญ่กว่าจักรวาลอรูปพรหม ใหญ่กว่าจักรวาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อู่มหาสมุทรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไหลเวียนรวมกันอยู่ กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรบางส่วน ไหลเวียนไปตามเส้นทางสายกลาง ที่เป็นแกนกลางเส้นทางสายกลาง ของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่อยู่ในทุกจักรวาล ดังตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไหลเวียนอยู่ณตำแหน่งแกนกลางเส้นทางสายกลาง ของร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ กิเลสไหลเวียนอยู่ด้านนอก แกนกลางเส้นทางสายกลางของร่างกายคนสัตว์สิ่งของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอยู่ในตำแหน่งละเอียดที่สุด ของ ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่เป็นร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งเป็นตำแหน่งปลอดภัยไม่ประมาท ตำแหน่งที่อยู่ด้านนอกแกนกลางเส้นทางสายกลาง ของร่างกาย คนสัตว์สิ่งของเป็นตำแหน่งหยาบ กว่าตำแหน่งแกนกลางเส้นทางสายกลาง ของร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ตำแหน่งที่อยู่ด้านนอกแกนกลางเส้นทางสายกลางของร่างกายคนสัตว์สิ่งของเป็นตำแหน่งหยาบ ตำแหน่งหยาบซึ่งเป็นตำแหน่งไม่ปลอดภัยเป็นตำแหน่งที่ประมาท เราอยู่ในความไม่ประมาทปลอดภัย โดยการนึกคิดรับรู้ อยู่ณตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่งที่แกนกลางเส้นทางสายกลาง ของทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ รวมศูนย์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่ง ปลอดภัยไม่ประมาท เป็นตำแหน่ง ที่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดซึ่งกันและกัน ทำให้ ทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ นึกคิดรับรู้จดจ่อ ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างหล่อเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ประคับประคอง ให้ร่างกายทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ อยู่อย่างสงบร่มเย็น ปลอดภัยไม่ประมาท ไม่ให้ถูกล่อลวงจากกิเลสโลภโกรธหลง ไม่ให้รับกิเลสโลภโกรธหลงเข้ามาอยู่ในตัว BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เป็นอาหารเป็นเครื่องนุ่งห่มเป็นยารักษาโรคเป็นที่อยู่อาศัยเป็นพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อาหารของคนสัตว์สิ่งของ ได้จาก ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร แบบไม่มีวิญญาณธาตุ ในจักรวาลมนุษย์ อาหารคนสัตว์สิ่งของคือพืช พืชที่เป็นต้นไม้ ผลไม้ เห็ด สาหร่าย ส่วนต่างๆที่เป็นพืช อาหารคน สัตว์ไม่ได้ มาจาก ซากคนซากสัตว์ ซากคนซากสัตว์ เกิดจากผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่สร้างโครงสร้างกทมขอ ซึ่งเป็นโครงสร้างที่มีกิเลสไหลเวียน อยู่ในร่างกายคนสัตว์ ที่หลอกลวงให้คนให้สัตว์ เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้เป็นคู่กรรมคู่เวรอาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรทำร้ายทำลายตัวเองทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน หลอกลวงว่าทำให้เกิดเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นของหลอกลวงจากกิเลสทั้งหมด ซากคนสัตว์ ที่เกิดจากโครงสร้างของกิเลสที่อยู่ในตัวของคนของสัตว์ของสิ่งของ ทำให้เกิดโครงสร้างกทมขอ ที่เป็นกิเลสไหลเวียนอยู่ในตัวหลอกลวงว่าเป็นคู่กรรมคู่เวรเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ บังคับให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตาย บังคับให้เกิดเป็นอภิสังขารเป็นภัยพิบัติขาดแคลน อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซากคนซากสัตว์ เกิดขึ้นจากผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่อยู่ในโครงสร้างกทมขอ ซึ่งเป็นผังตาย เป็นผัง ที่กิเลส ตั้งผังสำเร็จ ให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตาย คนสัตว์ที่ถูกหลอกลวงให้กินซากคนซากสัตว์ รับเอา กิเลส รับเอาผังสำเร็จของกิเลสรับเอาธาตุที่กิเลสประกอบขึ้นให้เป็นซากคนซากสัตว์ ที่อยู่ ในผังสำเร็จ ที่กิเลสบังคับให้เกิดกทมขอที่บังคับให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตาย คนสัตว์ที่กินซากคนซากสัตว์ที่เป็นผังสำเร็จของกิเลส จึงถูกบังคับ ด้วยกิเลส มีกิเลส เข้าไปอยู่ ในตัว ของคนสัตว์ ที่กินซากคนซากสัตว์ ซึ่งกิเลสหลอกลวงให้กิน หลอกลวงว่าเป็นอาหาร เป็นเครื่องนุ่งห่มเป็นยารักษาโรคเป็นที่อยู่อาศัยเป็นพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้คนสัตว์สิ่งของเอามาใช้เอามาเข้ามาอยู่ในตัว เอามาเป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นอย่างอยู่ เพื่อกิเลส ไหลเวียน เข้าไปในตัวคนสัตว์สิ่งของมากขึ้นไปเรื่อยๆกิเลสบังคับให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตายเพิ่มมากขึ้น กิเลสหลอกลวงว่า ซากคนซากสัตว์ เป็นของจำเป็นต้องกิน เพื่อให้ร่างกายครบถ้วน สมบูรณ์ แข็งแรง เป็นการหลอกลวงของกิเลสล้วนๆซากคนซากสัตว์ไม่ได้ทำให้ร่างกายคนสัตว์แข็งแรงขึ้น ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ถูกบังคับให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตาย ถูกบังคับให้เกิดบังคับ ให้ ร่างกายเสื่อมโทรม บารมีสามสิบทัศพระเดชคุณพุทธจันทโรในร่างกายคนสัตว์สิ่งของลดลง เปลี่ยนเป็นกิเลสมากขึ้น การสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ หล่อเลี้ยงจากบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโรลดลง ทำให้ร่างกายเสียสภาพไปเป็นของ ผังสำเร็จของกิเลส ร่างกาย ถูกบังคับให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตาย ไม่ได้ทำให้แข็งแรงไม่ได้ทำให้ อายุยืน ไม่ได้ทำให้มีความสุข สิ่งของพวกนี้ที่เรียกว่าสมบัติที่เรียกว่าอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นผังสำเร็จของกิเลสที่ล่อลวงไว้นี้ เป็น วิบัติ ไม่ได้เป็นอาหารไม่ได้เป็นเครื่องนุ่งห่มไม่ได้เป็นที่อยู่อาศัย ไม่ได้เป็นพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่คนสัตว์สิ่งของจะนำมาใช้แล้วทำให้เกิดสุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ทำให้เกิดการ ถ่ายเทไหลเวียน ให้รับกิเลสโลภโกรธหลงซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ให้ซึ่งกันและกันเพิ่มมากขึ้น อยู่รวมกันอย่างไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม กับตัวเองกับนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน อยู่กัน เป็น เส้นทางให้กับกิเลสโลภโกรธหลง ได้ทำวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำกิเลสทำอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ผู้ที่รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ทำร้ายทำลายคนสัตว์สิ่งของ และเอาซากมากิน ดังตัวอย่าง ผู้ที่มีบุญ BARAMI สามสิบทัศ ผู้ที่มี BARAMI สามสิบทัศมากๆพรหม รูปพรหม ผู้ที่อยู่ในจักรวาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ทำร้ายคนสัตว์สิ่งของและเอาซากมากิน ชาวสวรรค์ ที่มี BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรมากๆไม่ได้ทำร้ายทำลายคนสัตว์สิ่งของและเอาซากมากิน มีอาหารทิพย์ ที่เกิดขึ้นจากการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรประกอบธาตุขึ้นเป็นอาหารทิพย์ จักรวาลมนุษย์มีอาหารทิพย์ ซึ่งเกิดจากการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรประกอบกันขึ้นเป็น ร่างกายคนสัตว์สิ่งของเป็น อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เกิดขึ้นจาก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ได้ ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเกิดจากกิเลสโลภโกรธหลง กิเลสหลอกลวง ปิดบังไม่ให้รู้ ดัง ตัวอย่างที่ ทำให้การค้นพบของผู้ตรัสรู้และเองโดยชอบ ได้เลือนหายไป หลังจากที่เข้านิพพานห้าร้อยปีหลัง มาค้นพบ จากพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบัญชกาอาจารย์คนทุกยุง นำให้พวกเรา อดทน ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งผังสำเร็จเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกBARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ทุกท่อทานธรรมBARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ เป็นการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นBARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ จากการรวบรวมรักษาBARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เพิ่มมากขึ้น ที่ได้จากการพัฒนาธรรมทั้งหมดพัฒนาธรรมกิเลสโลภโกรธหลงให้เป็นBARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการนิพพานธรรมBARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ให้สร้างที่สุดแห่งธรรมBARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเราตลอดที่สุดแห่งธรรมBARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ตลอดไป